ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ตื่นมาวิ่งตั้งแต่ หกโมงเช้าตั้งนาฬิกาปลุกไว้ ประมาณ ตีห้าห้าสิบห้า แล้วก็ คือช่วงที่ระหว่างตื่นวันนี้ก็เป็นอะไรที่ต่อสู้กันเหมือนกันนะคือแบบ เสียงในสมองบอกว่าเฮ้ยนอนต่ออีกหน่อยเถอะ <laughs> อีกเสียงหนึ่งก็บอกไม่ได้มึงต้องลุกอะไรเงี้ย สุดท้ายผมยอมแพ้ไอ้เสียงที่บอกว่าต้องลุกนะครับก็ลุกขึ้นมาจนได้ มีงานถ่ายละครวันนี้ตอน สิบเอ็ดโมง มีเวลาช่วงเช้าก็เลยมาจัดการกับร่างกายตัวเอง สวัสดีครับไหนมีใครตามมาจาก Instagram บ้างเอ่ย เมื่อกี้ผมเข้าไปบอกข่าวใน Instagram มาว่าจะไลฟ์ใน Facebook Hello พี่นุชสวัสดีครับ เหนื่อยครดครดเลย Hello Hello boy อ่าขอบคุณสำหรับแง่คิดอ๋อขอบคุณเช่นกันครับ ขอบคุณทุกคนที่ follow เหมือนกันครับก็เพราะว่ามีทุกคนเนี่ยแหละผมเลยอยากทำต่อ <laughs> โอเค ตามมาจาก ไอ จี ครับผม เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะสักสัก สักร้อยคนนะ วันนี้นกเยอะใช่ นกเยอะมาก หลายอย่างด้วยนกกระรอกตะกรวดเพียบเลยเมื่อกี้วิ่งวิ่งอยู่ก็ หันไปเห็นสะดุ้งเลย <sighs> โอเคมาลุยกันเลยดีกว่าวันนี้เอา prop มาด้วย prop ก็ไม่มีอะไรมากก็คือสมุดจดของผมนั่นแหละ <laughs> วันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับว่า สาเหตุอะไรทำไมผมถึงสนใจเรื่องการศึกษาเกี่ยวกับความคิด ทำไมผมถึง ทำไมผมถึง เลือกที่จะ ปรับเปลี่ยนความคิดตัวเองอยู่ตลอดเวลา จริงๆแล้วมันมีสาเหตุครับมันมีสาเหตุจากที่ว่า คือผมเนี่ยได้ตรวจสอบชีวิตตัวเองในปัจจุบันย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สามถึงสี่ ปีที่แล้วนะ ผมได้ตรวจสอบความความเป็นอยู่ของตัวเองในปัจจุบันแล้วก็รู้สึกว่า ไม่ไม่ค่อยชอบชีวิตของตัวเองเท่าไหร่ สุขภาพก็ไม่ชอบ งานก็ไม่ชอบ ความสัมพันธ์กับคนรอบตัวก็ไม่ชอบ รู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างมันไม่ work พยายามแก้ไขปัญหา ด้วยวิธีการซื่อบื้อซื่อบื้ออยู่หลายอย่าง แต่ก็ไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นเลย อย่างเช่น ออกไปเที่ยวกับเพื่อน ออกไปไหนมาไหนอะไรเงี้ย คือมันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น จนสุดท้ายผมก็มานั่งคิดว่า เอ๊ะ เราต้องแก้มันที่ต้นเหตุนะ ก็คือความคิดของเราที่มันอยู่ในหัวเราเนี่ย เราน่าจะต้องแก้ที่ตรงนั้นก่อน ทีนี้ ก็มานั่งศึกษาดูว่าทำไมเราถึงมีวิธีคิดแบบนี้ในปัจจุบัน ทำไมเราถึงรู้สึกหงุดหงิดเวลาอยู่ในรถ ทำไมเราถึงรู้สึก หดหู่เวลาที่เราทำงาน ทำไมรู้สึกว่างานของเรามันมันไม่คืบหน้าไม่ก้าวหน้าอะไรเลย ทำไม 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 สุดท้ายแล้วก็ มาเจอตัวเองว่า อ๋อ ก็เพราะว่าเราเนี่ยใช้วิธีคิด จากอดีตที่ผ่านมา ซึ่งเราอาจจะได้ฟังจากใครมาก็ไม่รู้ แล้วเราก็เอามาเป็นกรอบล้อมตัวเองในปัจจุบัน ทีนี้ อ่ะ วาดรูปให้ดูดีกว่า <laughs> พูดไปน่าจะมึนๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค อันนี้นะครับ สมมุติว่า อันนี้คืออดีตของเรา อันนี้คือปัจจุบันของเรา และอันนี้คืออนาคตที่เราต้องการจะไป เนี่ย อันนี้คือ อดีต อันนี้คือตอนนี้ ตอนนี้เขียนผิดอีก อันนี้คือปัจจุบัน เขียนคร่าวๆแล้วกันนะ คือผมตอนนั้นเนี่ย ผมฟังผมมีความจำ เส้นนี้ก็คือเส้นความจำ เราอาจจะได้ฟังคนคนหนึ่งพูดมาว่าเฮ้ยวิธีคิดแบบนี้ดี ไอคนนี้ก็บอกวิธีคิดแบบนี้ดี อ่านหนังสือเล่มนั้นมาบอกว่านี้ดี ดูโทรทัศน์มาบอกอันนี้ดี แล้วเราก็เอาความคิดเหล่านี้มาเป็นกรอบล้อมตัวเอง อยู่อย่างเงี้ย มาเป็นกรอบล้อมตัวเองอยู่แบบเนี้ย จนสุดท้ายแล้วเนี่ย เราไม่มีความคิดสร้างสรรค์ เราคิดอยู่แต่ในกรอบ เราไม่เคยมองไปที่เป้าหมายว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเราต้องการอะไร จนผมเริ่มรู้แล้วว่า โอเค สิ่งที่ผ่านมาที่ผมที่ผมใช้วิธีคิดจากการจดจำเนี่ยไม่ work ละ เพราะฉะนั้นผมต้องทำยังไง โอเค ผมต้องกลับมาตรวจสอบตัวผมเองใหม่ว่า ตอนนี้วิธีคิดที่อยู่ในปัจจุบันเป็นยังไง ในขณะเดียวกัน ผมก็จำเป็นที่จะต้องยืมประสบการณ์ของผู้อื่น อย่างเช่น ช่วงความจำอันเนี้ย ผมมีวิสัยทัศน์ที่ผิดๆเกี่ยวกับเรื่องเงิน มีวิสัยทัศน์ผิดๆเกี่ยวกับเรื่องงานใช่ไหม ผมก็ต้องโละตรงนี้ออก แล้วไปหาวิสัยทัศน์ของคนคนใหม่ อันนี้เป็นเส้นชีวิตของคนอื่นนะ เนี่ย อย่างคนที่ประสบความสำเร็จ ผมก็ไป เอาเวลาปัจจุบันเนี่ย ไปอ่านเรื่องของคนเหล่านั้น เพื่อที่จะทำให้กรอบความคิดของผมตรงเนี้ย ฉลาดมากขึ้น หนามากขึ้น มีวิธีคิดที่สร้างสรรค์มากขึ้น จนสุดท้ายผมก็เลยรู้วิธีว่าจะทำยังไงให้ตัวเองอยู่ตรงเนี้ยและรู้จักเป้าหมาย ในขณะเดียวกันก็มองข้ามอดีตที่ผ่านมา ไม่อยากเป็นเหมือนเดิมแล้ว คือคือเอาง่ายๆ ถ้าเราไม่ชอบชีวิตช่วงเราในช่วงนี้ แล้วเรายังคงใช้วิธีคิดในช่วงนี้กับปัจจุบันตรงนี้อยู่ ในวันข้างหน้าเราก็จะเจอในลักษณะเดียวกัน แน่นอนครับ หนึ่งหนึ่งในสิ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือเขาบอกว่าคนที่ใช้วิธีคิดชุดเดิม วิถีชีวิตแบบเดิมแล้ว แต่อยากได้สิ่งใหม่นะ แต่อยากให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไป จริงๆแล้ว มันไม่ต่างอะไรกับคำว่าวิกลจริตเลย <laughs> คืออยากให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงแต่เออไม่ไม่เต็มใจที่จะลงมือทำสิ่งใหม่ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะให้ดูเส้นไทม์ไลน์ในชีวิตผมปัจจุบันนี้เป็นยังไง อันนี้คืออดีตของผม อันนี้คือปัจจุบันของผม อันนี้คือเป้าหมายของผม อันนี้คืออุปสรรคที่ผมเจอ อันนี้คือเป้าหมาย ปัจจุบันเนี้ยผมมีกรอบความคิดที่เป็นในลักษณะนี้ มีอิสระสามารถไปได้หลายทิศทาง ในขณะเดียวกัน อดีตผมแบ่งเป็นช่วงๆ ผมจะเลือกแต่อดีตที่ภูมิใจที่มาส่งเสริมปัจจุบัน อดีตที่ทำให้ใจดีขึ้น อดีตที่ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง อดีตที่ทำให้สุขรู้สึกสำนึกรู้คุณ ผมจะเลือกแต่อดีตที่ดี ส่วนอดีตที่ไม่ดีนี่ ผมสร้างถังขยะไว้ใส่ให้มันเลย แล้วชีวิตปัจจุบันเนี้ยผมก็ใช้วิธีคิดแบบนี้ ในขณะเดียวกัน ผมก็มองไปที่เป้าหมาย ผมมองไปที่เป้าหมายนะ นี่คืออุปสรรค และผมก็เลือกที่จะไม่ให้คุณค่ากับอุปสรรค จนมันมีขนาดใหญ่เกินเป้าหมายของผม ผมจะเลือกที่จะมองไปที่เป้าหมายเพียงอย่างเดียว ในขณะเดียวกัน ผมก็ลงมือทำปัจจุบันให้ดีที่สุด นี่คือวิธีคิดของผมตอนนี้ นี่คือวิธีคิดของผมเมื่อก่อน คือคิดอยู่แต่ในกรอบ หลังจากนั้นผมก็เริ่มศึกษาวิธีคิดของคนอื่น ไปดึงความรู้ของคนอื่น เอ่อ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว บางทีเราอาจจะต้องอาจจะต้องคุยกับตัวเราเองว่า ประสบการณ์ที่เรามีอยู่ ที่ผ่านมา ถ้ามันทำให้ชีวิตในปัจจุบันยังไม่ work เรารู้สึกส่องกระจกแล้วไม่ไม่ชอบสุขภาพตัวเอง เรารู้สึกไม่ชอบตัวเลขในบัญชีของเรา เรารู้สึกไม่ชอบในงานของเรา เรารู้สึกไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตปัจจุบันเลย เราควรจะ คือสำหรับผมนะ ผมคิดว่าถ้าถ้าผมเจอสถานการณ์แบบนั้น ผมควรจะต้องรีบปรับความคิดละ เกี่ยวกับทั้งร่างกาย เกี่ยวกับทั้งการงานและการเงินเกี่ยวกับทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ช่วยเรื่องนี้ได้หนึ่งคือการอ่านสองคือการฟัง คืออ่านในที่นี้คืออ่านประสบการณ์ของผู้อื่น ผมจะเลือกอ่านประสบการณ์ของคนที่เขาเจ๋งๆ อย่างเช่น โหเยอะแยะมากมายเลย อาจารย์เฉลิมชัยผมก็ชอบ อาจารย์ถวัลย์ผมก็ชอบ สตีฟ จ็อบส์ผมก็ชอบ พระอาจารย์วอผมก็ไอดอลผมเลย คือแต่ละคนจะผ่านวิถีชีวิตมามาต่างกัน ซึ่งประสบการณ์แต่ละช่วงของเขาเนี่ย มันสามารถทำให้วิธีคิดในปัจจุบันของเราอ่ะมีวิสัยทัศน์หรือขยายวิสัยทัศน์เพิ่มขึ้นมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราอ่านเรื่องของคนอื่นไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องอ่านตาม แต่อ่านเพื่อที่จะให้สมองของเราเนี่ยขยายวิสัยทัศน์มากขึ้น แล้วเมื่อวิสัยทัศน์ของเราขยายมากขึ้น เดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าอันไหนเหมาะกับเรา อันไหนไม่เหมาะกับเรา ผมไม่ได้เชื่อทุกสิ่งที่ผมอ่าน ผมต้องมีการคัดกรองอีกทีหนึ่ง โอเค ก็วันนี้สั้นๆสำหรับเช้านี้นะครับ โอเค สรุปของวันนี้ก่อนโทษที สรุปของวันนี้ก็คือให้เราดูปัจจุบันว่าเราไม่ชอบอะไรในในในปัจจุบันของเราบ้าง แล้วกลับไปลองมองลองมองย้อนไปว่าในอดีตเนี่ยเรามีชุดความคิดแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเค ทีนี้ลองหาทางดูว่าแล้วความคิดเหล่านี้มันจะเปลี่ยนไปมุมอื่นได้ไหม ลองเปลี่ยนมันหลายๆมุมครับ เราเราจะเจอมุมที่ดีอย่างเอางี้ยกตัวอย่างเรื่องงานของผม เมื่อก่อนผมมีความคิดว่า งานดีๆ ไม่ได้มีสำหรับทุกคน โอกาสดีๆไม่ได้มีสำหรับเรานะ เราคือคือคือพูดง่ายคือคิดอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้เข้าข้างตัวเอง จนสุดท้ายผมผมผมมีความรู้สึกว่าการคิดแบบนี้ไม่ work เลย เราควรจะคิดสิ่งที่ทำให้ใจเรามันมีพลังหรือมีแรงบันดาลใจมากขึ้น เช่น เราสามารถสร้างโอกาสด้วยตัวเราเองได้ มีอะไรอีก เช่น เราสามารถพัฒนาฝีมือและร่วมงานกับคนที่เก่งกว่านี้ได้ That's it โอเคครับ ยังไงก็เจอกันในคลิปถัดไป โชคดีครับ สวัสดีครับทุกคน ขอให้ทำงานอย่างมีความสนุกแล้วก็มีความกระตือรือร้นตลอดทั้งวัน สวัสดีครับผม